สวัสดีค่ะทุกๆท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมีดัตมีค่ะวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสีมงคลวันนี้นะคะจะเป็นสีน้ำเงินอ่อนสีชมพูแล้วก็สีเขียวค่ะที่จะทำให้การงานเรามีความคล่องตัวนะคะโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่ช่วงนี้ต้องมีการติดต่อประสานงานในเรื่องสำคัญสำคัญนะคะการติดต่อประสานงานก็จะมีความราบรื่นสำหรับสีแดงสีเขียวค่ะสีน้ำตาลนะคะแล้วก็สีครีมอันนี้จะเสริมในเรื่องของการเงินให้สะพัดคล่องมือแล้วยังเหมาะกับการติดต่อเจรจานะคะการซื้อขายหรือการเป็นนายหน้าด้วยเช่นกันสำหรับเครื่องประดับนำโชควันนี้ค่ะจะเป็นทองคำเป็นเพชรนะคะแล้วก็เป็นคริสตัลอันนี้เรียกว่าจะเป็นเครื่องประดับที่นำโชคนำชัยให้กับทุกท่านเลยทีเดียวแล้วใครก็ตามค่ะที่ช่วงนี้ต้องการเสริมดวงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะก็ให้ไปสักการะบูชาหลวงพ่อเปิ่นหรือพระเสเลสวนมหาราชนะคะอันนี้ก็จะทำให้หน้าที่การงานเรามีความเจริญรุ่งเรืองอะไรที่มันเป็นอุปสรรคต่างๆก็จะค่อยๆหมดไปส่วนในเรื่องของเงินทองค่ะแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภนะให้ไปสักการะบูชานะคะขอพรกับหลวงปู่สวงค่ะหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ได้นะคะเพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยจะหนุนดวงในเรื่องของการเงินให้เราอย่างดีเลยทีเดียวถ้าที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนหรือในวันนี้นะคะถ้าเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเราเนี่ยให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลนะคะเช่นสมทบทุนให้กับคนไข้อนาถานะคะหรืออาจจะไปทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ค่ะอันนี้จะเป็นอานิสงส์นะให้สุขภาพของท่านเนี่ยมีความแข็งแรงในเรื่องของอาหารค่ะก็ขอให้มีส่วนผสมของปลาหมึกโดยเฉพาะส่วนหนวดปลาหมึกนะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้เราเนี่ยหยิบจับอะไรก็แล้วแต่คล่องไม้คล่องมือโดยเฉพาะในเรื่องของเงินทองเลยทีเดียว มาถึงเมื่อวานค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรบ้างนะคะในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ ศูนย์ สอง ห้า แล้วก็ แปด ห้า นะคะรอบนี้ตัวเลขที่วางไว้ให้หลุดไปค่ะแต่ว่าในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ ห้า เก้า ห้า แล้วก็ สี่ เก้า รอบนี้ตัวเน้นเลขสี่นะคะเข้ามาในหลักสิบล่างแล้วในชุดจับคู่ค่ะก็มีเลข เก้า สี่ ซึ่งเป็นตัวกลับของสองตัวล่างนะส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ สาม แปด หนึ่ง แล้วก็ แปด แปด รอบนี้ตัวเน้นเลขสามค่ะเข้ามาในหลักร้อยบนนะอันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าก็เป็นของสายวิ่งกันไป มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กัน ในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น นะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสี่เลขสองเลขเจ็ดเลขห้าเลขสามเลขเก้าในพื้นที่เลขสี่กับเลขสองค่ะสำหรับชุดจับคู่ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง แล้วก็ แปด สอง มาถึงช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะจะเป็นเลขสี่เลขสองเลขเก้าเลขหกเลขศูนย์เลขหนึ่งในวิธีเลขสี่กับเลขสองค่ะสำหรับชุดจับคู่ สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แล้วก็ แปด สอง มาถึงช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขเจ็ด เลขเก้า เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขแปด เน้นไว้ที่เลขเจ็ดกับเลขเก้านะคะสำหรับชุดจับคู่ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดหก ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้า แล้วก็หกเก้านะคะ อันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลย อย่าลืมนะคะทุกท่านนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ให้หมั่นทำทานกับคนที่เขาด้อยโอกาสกับเรา อันนี้จะเป็นอานิสงส์นะให้เราเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตข้อสำคัญนะคะ จะทำให้การเงินนะคะ หรือโชคลาภเราเนี่ยเข้ามาหาเราอย่างสม่ำเสมอด้วยเช่นกัน พรุ่งนี้ค่ะมาพบกันใหม่นะคะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซีมี ดอท มี นะคะ วันนี้อาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนนะคะร่ำรวยขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้า แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ